คลิปร้องเพลงตัดพ้อตัวเอง
อ่ะ
อ้าวเดี๋ยวท่านผู้ชมไม่เห็นเอาไปดูนี่เขาจริงนะนี่เขาจริงนะ
อยากจะมีผัว มีไหมแถวนี้ คนโสดดีๆที่อยากเข้ามาจริงๆ ตอนนี้ฉันเหงามากจริงๆ โสดมานานแห้งเกินใคร
แห้งมากแห้งจริงพ่อ
มองไปข้างนอก เพื่อนก็มีผัว กลับมองตัวเราที่โดดเดี่ยวและเดียวดาย
เจตนาจริง
เจตนาจริงเจตนาเราไม่ได้จะให้มันเป็นไวรัลเลยเราแค่อยากจะบอกทุกคนว่า อ้าวมันแห้งอยากจะเจอแฟนเจออะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนแบบได้คุยกับคนคนนึงแล้วเหมือนแบบพอคุยแล้วหนูรู้สึกว่าหนูชอบเจอคนแปลกๆวันแรกคุยกันวันครึ่งหาความเข้าใจจากหนูบอกทำไมถึงไม่เข้าใจพี่คุยวันครึ่งนะพ่อคุยไปเรื่อยสักพักหนึ่งวันที่สามโทรมาหาหนูบอกว่าทำไมถึงไม่เลือกพี่เลือกระหว่างพี่กับงานหนูก็แบบ
อ่า
สามวัน
โหขนพี่ขึ้นมานี้คุยสามวันขนาดนี้เป็นเทเลทับบี้นะหนูขึ้นมาอย่างนี้เลยหนูแบบ คุยสามวันจะหาจากไหนจะให้เลือกอะไรหนูก็เลยบล็อก
อ่า อ่า
บล็อกเสร็จปุ๊บนางเอาไลน์อีกไลน์หนึ่งอะไปส่งให้แล้วมันนางก็ add จาก iPad มาดีกันนะบอกดีอะไร ดีอะไร ไม่ดีกับอะไรอย่างเงี้ยหนูเนี่ยหนูเจออะไรแบบเนี้ยหนูก็เลยแบบเออไม่เอาก็ได้ใช่
แล้วเคยตัดพ้อไหมที่ตัวเองเป็นโสดเพราะว่าเคยเห็นคลิปร้องเพลง
อ๋อหนูตัดพ้อตลอด
เออที่เรื่องตัวเองโสดอ่ะ
หนูพยายสิ่งที่ตัดพ้อคนที่แชร์ก็กลายเป็นขำไปอีกเพราะอะไร เขาคิดว่าเราพูดเล่นบ้างเราไม่มีเราทำคอนทงคอนเทนต์พูดตรงนี้เลยนะไม่มีแฟนเดี๋ยวเรื่อง
เออ
จริง
จริงเลยบ่นกับลี่ตลอด
ไม่ใช่คอนเทนต์ไม่ใช่คอนเทนต์
ไม่ใช่พยายามบอกว่าเราก็มีอยากมีสิทธิ์ที่จะเหงาได้บ้างพ่อเข้าใจไหมเราก็เลย
อยากได้แบบไหน
จริงๆแบบพ่อก็ไม่ได้ติดอะไร
แบบเพื่อนพ่ออย่างนี้ได้ใช่ไหมหน้าตาใกล้ๆกันแต่ถ้าทำอะไรเขาเขาอาจจะยุ่ยติด
ได้ พ่อก็
<laughs> ไม่ว่าใช่ปะมีบางส่วนติดไปเนี่ยว่าป่ะ
เฮ้ย
ก็ได้พ่อก็เป็น feel แบบว่าไม่ต้องเคี้ยว
มีมี
กลืนเลย
มีคลิปให้ดูไอ้คลิปร้องเพลงตัดพ้อตัวเอง
คลิปอะไร อ่ะ
อ้าวเดี๋ยวท่านผู้ชมไม่เห็นเอาไปดูนี่เขาจริงนะนี่เขาจริงนะ
อยากจะมีผัว มีไหมแถวนี้ คนโสดดีๆที่อยากเข้ามาจริงๆ ตอนนี้ฉันเหงามากจริงๆ โสดมานานแห้งเกินใคร
แห้งมากแห้งจริงพ่อ
มองไปข้างนอก เพื่อนก็มีผัว กลับมองตัวเราที่โดดเดี่ยวและเดียวดาย
ไหม
อันนี้แต่งเองพ่อคือแต่งมาก่อนเราก็จะจำเนื้อแล้วเราก็จะร้องของเราไปเลยเทค
เฮ้ยเก่งกว่ายังกับ
เก่ง
เดียว
เพลงละครเวที
มากนางเก่งมาก
ใช่ใช่
musical เลยนะ
ใช่ feel musical
musical มาก
musical ดีมากด้วย
นางเก่งมากเอาเออ
ก็พูดเกินไอ้ลี่
นาง talent แล้ว
แต่อันนี้จริงใช่ไหมอันนี้เจตนาจริง
จริง เจตนาจริงเจตนาเราไม่ได้จะให้มันเป็นไวรัลเลยเราแค่อยากจะบอกทุกคนว่า อ้าวมันแห้ง
มาทางลิลลี่บ้างคนนู้นเขาเหงาเขาไม่มีแฟนแต่คุณเนี่ยเป็นคนคลั่งรัก
เออ
ก็คลั่ง
คลั่งขนาดไหนบ้างอ่ะเดี๋ยว
ก็พอประมาณแหละไม่ได้คลั่ง
คลั่งมาก
อ่ะอย่างนั้นอย่างอย่างนั้นก่อนเข้าข้างรัก
ไม่ใช่ ไม่
ของของเรา
อือหือ
อร่อยไหม
เฮ้ยทำอะไรอะ ทำอะไรอย่างนี้คืออะไร
แม่ แม่
น่ากลัวมากนะคะ
ก็ พอทานได้พอทานได้
พอทานได้
มันก็ไม่ได้คลั่งค่ะเรามันคบกันมานานแล้วเพราะมันก็เลยแบบว่ามันอยู่จุดที่เหมือนแบบ มันเนาะมันเติบโตไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
เออ เติบโตไป สิ่งที่เราเก็บข้อมูลมาคือทุกครั้งที่คุณอยู่ด้วยกันเนี่ย เหมือนคุณพูดภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษไม่ค่อยชัดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หนู
ใช่เขาจะ
ใช่ป่ะ
ไม่หนูจะมี
มีเขาจะมีตัวอักษรหนึ่งที่เขาชอบพูด
หนูจะมีภาษาที่คุยกับแฟนอย่างเช่นว่าเหมือนแบบว่า วันนี้ไปอยู่อย่างนี้กันไหมอะไรอย่างเงี้ยฟังออกไหม
แฟนเคยถีบปะ แบบอะไรเนี่ยพูดอะไร จะได้ออกจากบ้านไหมวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
วันนี้อยากกินนี่ค่ะอะไรอย่างเงี้ย
อ่ามันจะมี
พี่ก็ยังฟังไม่รู้เรื่องอยู่ดีเนี่ย
พูดว่าเมื่อกี้เมื่อกี้พูดว่าวันนี้อยากลิลลี่อยากกินอันนี้ครับ
อ่าอ่ามันก็จะแบบออกแนวน่ารักซึ่ง
ใช่ก็ต้องมีเขาคนเดียวที่ฟังรู้เรื่องนะตอนแรกเขาจะฮะแล้วลี่ก็พอนานๆไปก็อ่า used to it แหละ
แต่เขาชอบใช่ไหม
เขาโอเคมาก
เขาไม่ได้ชอบ
เขาชอบมาก
แล้ว
พ่อ
รู้เก่งเหลือเกิน
อ่ะไม่รู้หรอว่าที่เขาพูดเขาไม่พูดอย่างนี้ให้เธอฟังอยู่แล้วค่ะพูดปุ๊บก็ทะเลาะสิคะเขาต้อง
ไม่ไม่คือพี่ชินเนี่ยจะเป็นคนไม่ได้พูดภาษานี้หนูจะเป็นคนพูดแต่นางถ้าบนนางจะอ้อนนางก็จะมีพี่ยักษ์ยักษ์
เขาพูดเหรอ
อ๋อ
เออพี่ชินพูดแต่เราอยู่กันสองคนนั้นนางจะเก๊กมากว่าเราอยู่คนอื่นนางจะไม่พูดเลย
ใช่ใช่